นี่เธอไปอยู่แก๊งไหมเจ็ดเยียเนี่ยจะพาไปสมัคร
เอาดิ
แต่ว่าเธอจะฟอร์มแก๊งไหวเปล่าคือเธอต้องมาตามเวลาที่เขาให้มาอย่างเงี้ยทุกวันน่ะ
เจ็ดเยียแก๊งไหนวะสีอะไรอ่ะ
เธอจะไหว
ไม่ได้หรอกเจ๊บอยเสียชื่อเปล่า
อ๋อเหรอ
ใครอ่ะคนนอกเข้ามาพูดอะไรอ่ะ
จะเปิด story กับจียอนเหรอ
เปิด story กับจียอนมาล่ะ
ประชาชนตีกับประชาชนได้นะ
ใช่จียอนอุ้ยจียอนปักมีดเลย
โอ้ยยายสนับ
สนับนะ อุ้ยโยยิงขึ้นมา
อุ้ยสู้เขา
อุ้ยไม่ได้สวน อุ้ย
ต้องไปช่วยผัวฉันเปล่า
ปั๊มยา โถเอ้ยปั๊มยาอุ้มผมโกโปนะฮะคุณโดนใบแดงนะครับได้นะครับ
ตายแล้วนี่ครับ
ผมเรียกแล้วผมเรียกโรงพยาบาลแล้ว
คุณชกฉันก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณอุ้มผมตอนผมเรียกเคสแล้วได้
ฟ้องไปเลย
ได้
เลยเพราะคุณชกฉันก่อน
อ้าวก็คุณพูดหาเรื่องผมก่อนนะเจอกันโถไม่ได้สนับนี่ลูกหมา
ก็คืออ่อนละ
ต่อยได้กี่หมัดน่ะ ลวงตายอีก <laughs> สุดติ่ง <laughs> ช่วยด้วยครับผมบาดเจ็บสาหัส
โอ้ยใจเย็นๆนะจ๊ะ
ครับผม
何お前はもう死んでいる。
วิ่งไปดูตามม้าตามเรือเลย
โหลนาย
สวัสดีครับ
โหล
ครับผม
จะอยู่เอเดปะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ย
นายอ่ะใครอ่ะ
จำดีๆสิ
แสงโสมเหรอ
เออใช่
เอ้ยสวัสดีแสงโสมเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้เราฟาร์มเหนียวเลย
อ๋อเฮ้ยนี่อยู่แก๊งไบเกอร์นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
สบายดีแล้วนายอ่ะ
เราก็ไปเรื่อยเลยฮะอยู่ไปเรื่อยครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขายยาต่อแล้วนะ
อ๋อโอเคฮะเดี๋ยวว่างๆเจอกันครับผมชักกี้อ่ะน่าจะอยู่ข้างหน้า ทางออกนั่นไงนั่นไงยืนอยู่ใส่ชุดฮูดเนี่ย ชักกี้ชักกี้ขึ้นมา
พี่แจ็คกี้มีวอล
ไม่รู้มีวอลป่ะ
อันนี้ไปไหนกันอ่ะ
จะไป
เก็บกัญชา
เก็บกัญชาเคยทำยังครับ
ยังไม่เคยนะ
ไปว่ายน้ำไป process ไหมอะว่ายน้ำลงไปในน้ำ
ใช่ว่ายน้ำไป process ด้วยก็เลยอยากลองไปทำดู
กินอาหารก่อนเดี๋ยวตายไปโผล่นู่นอีก
แต่เห็นเพื่อนแนะนำมาว่าต้องซื้อหน้ากากออกซิเจนนะ
ไม่ใช่จะไปซื้อถังดำน้ำด้วยไง
ซื้อที่นี่เลยเหรอถังดำน้ำ
ใช่เบิกตังค์มาซื้อเลย มีตังค์กันปะเนี่ย
เบิกตังค์เท่าไหร่ดี1,000พอ
พันเดียวพันเดียว5 อันนะ
มีไม่ถึง200,000นะครับ
นี่เพิ่งออกมาจากคุกเองนะเนี่ย
เอาไปทำอะไรมา
ขายโคเคนมา
โอเคมีแค่160,000เองคิดว่ามี200,000ถูก
ซื้อข้าวกินอะไรให้เรียบร้อยก่อน เพราะอย่าไปตายมันลำบากพี่เกิดตะขอแดงนะ ได้หรอ
เออแป้งมันยังไม่รู้ด้วยว่ะคือประเด็นคือแจ็คกี้คือคนที่เอาไปปล้น <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยเล่านะฮะให้แป้งมันฟังจุดใต้ตำตอใช่ครับคือแป้งอ่ะเป็นคนไปปล้นใส่ชุด ตะกแตนไปปล้นกับผมคือไอ้ปล้นคนในรถคันนี้ ไปไต่ไปไต่ไป เออมาไต่เขาเอารถมาถูกคันด้วยได้ feel มากได้ feel
ประเด็นเนี่ยคันนี้ตรงเขาแม่งโคตรลำบากเลยอะไหลลงก็คือจบอะเดินกลับกันอะแป้งเคยเดินมาแล้วกับเจเลมอน คาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะพี่เผื่อแบบตกที่สูงๆน่ะ ในทางก็ลำบากที่ผ่านโคตรเยอะมาก
เฮ้ยเลย
ใจเย็นเรียบร้อย
เฮ้ยไม่เรียบร้อย เฮ้ยเบรกเบรกเดี๋ยวรถพังโอเคได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
พี่กด E เก็บกันให้หมดเลย
183ครับ
นี่ไงต้นกัญชา
นี่แป้งยังท้ออยู่เลย
ทำไมมีเงินไวจังเลย200,000ละ
มันซื้อ
ไปปล้นเขามา
เฮ้ย
อ้าวปล้นใครอ่ะ
เปล่าเปล่าหยอกหยอก
ปล้นมาไม่ใช่หรอ คนเมืองนี้แม่งไม่ค่อยพกตังค์เอาดีๆ
อย่าคุยเรื่องปล้นคุณอย่าหลุดนะ
ก่อนพี่ยังไม่เข้ามันหนักกว่านี้อีกพี่โจรโคตรระบาดเลย โปรเซสของอยู่แม่งแทงตรงนั้นอ่ะแล้วก็ปล้นตังค์ไปเลย
ผมเคยโดนคนชื่ออรชรปล้น
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
มันเป็นใครอ่ะ
เจรชรไม่ใช่ไม่ใหญ่ใหญ่ เจรชรก็ รู้จักกับพวกเจ๊เนี่ยรู้จักกับพวกแก๊งนี้แหละมันอาจจะไม่ใช่เจรชรอ่ะ
มันเรียกอรชรอรชรอ่ะ
อ๋อ พี่
คือมันมาสองคนเลยพี่แล้วมันมีคนนึงบอกอรชรอย่าไปปล้นมันเลยเป็นมือใหม่
อ๋อนั่นอรชร
เคยเห็นมันชอบระบาดโจรพวกนี้มันชอบ
ใช่โดนที่คอกหมูนี่แหละใส่ชุดแมลงปอ
น้ำตาไหล
แมลงปอเหรอ อ๋อใช่อยู่ใช่อยู่ มันทำอะไรปะล่ะ
เนี่ย
เขาให้ผมเอา R32 ไปเขายังจะขโมย R32 ผมอยู่ใช่
มันเลวมากเลยโจรพวกเนี้ย
ไอ้นั่นมันเร็วนะน่าจะ
กล้าดียังไงวะ มาปล้น R32 เลยอ่ะรู้ดิโจรในโจรพวกนี้มันใจดีอ่ะ มันต้องให้ตังค์คนนั้นคนนู้นคนนี้ด้วย
ทำไมผมไม่เห็นได้เลยวะ
เออไม่นี่เคยโดนมันปล้นอยู่มันเคยให้ตังค์มาน่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปฟัง
อ้าว ปล้นแล้วให้ตังค์
เออมันเป็นโจรหรือมันเป็นแม่ชีก็ไม่รู้น่ะอันนั้นน่ะ
<laughs>
เออนิสัยดี
แป้งอย่างขยี้
สองคนนั้นน่ะ ให้เป็นโจรแบบ
โอ้น้ำตาไหลวะ
ผมบอกเขาว่าอันนี้ไม่ใช่รถผมผมยืมคนที่กาลาดมา
บอกไอ้นี่แหละคนข้าง
ก็ไม่เชื่อเพราะว่ารถมันล็อกอยู่เขาก็เลยถามว่า
อ๋อ
ทำไมรถถึงล็อก
ๆเฮ้ยแปลว่าไอ้โจรนั้นมันฉลาดอยู่นะ
เออมันฉลาดนะดิ
แป้งแป้ง อันนี้หน่อย
ครับ พี่
เออ
<laughs>
นี่รู้ตั้งนานแล้วแหละแต่ลืมบอกแป้งว่าแช็กกี้คือคนที่วันนั้นนะพอแป้งออกไปเมืองต่อยใช่ปะ
เออ
แล้วแช็กกี้อะก็เป็นคนรับพี่กลับไปเมืองเองแหละ
เออ แล้วพี่ใส่ชุดเหรอ
ก็เปลี่ยนชุดไง
<laughs>
วิ่งไปร้านเสื้อผ้าตรงคุกอะเสร็จแล้วไปเจออา32จอดอยู่เว้ยแต่เปลี่ยนชุดไว้ก่อน ก็เลยถามว่าโดนอะไรแล้วเขาก็เลยขอเบอร์มาก็เลยเป็นเพื่อนกันแต่ลืมเล่าให้แป้งฟัง
อ๋อนี่
โคตรพีคเลย
แม่งเอ้ยแม่งก็ว่าอยู่แม่งมันคือเรื่องมันคุ้นๆมาแรกๆแล้วแม่งก็เลยตามน้ำเลยอันนี้แม่งก็เลยแบบเล่า แม่งเอ้ย
เดี๋ยววันไหนเรามีอาวุธแล้วเดี๋ยวเราไปเอาอรชรกัน
ได้
จะเอาไงเอามันเออเลยไหมเอามันเออเลยไหม
ได้ได้
ได้นะ
<laughs> แป้งไม่ดับนะ
ใช่ไม่ได้ยินพี่แป้งอ่ะ
ไม่พี่แบงค์เขาคุยกับแป้งนะ
อ๋อ
อ๋อ
แป้งก็เลยไม่รู้จะเออเขาจะจีบแป้งแป้งก็เลยแบบแป้งก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
จียอนน่ะเหรอ เอ้ยหนีมันออกมานะจียอนอ่ะระวังนะ
ใช่แป้งก็กลัวอยู่
ที่จียอนที่เจอตอนนั้นน่ะเหรอที่เจอกับพี่ US วันแรกอ่ะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
เอ้ยหรือ2 วันวะ
น่าจะใช่แหละที่ใส่ชุดฮู้ดสีเหลืองอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
ไม่แป้งกลัวน่ะ
เขาจะทำเสียงแบบนี้ใช่ไหมแป้ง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 อยู่ไหนอะแป้ง
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ไปหานะ
เขาบอกว่า
แล้วกอดพี่หน่อยได้ไหมอะ แป้งแป้ง
<laughs> ใจเย็น พี่ก็ก๊อปมาพี่เสมือนเลย
<laughs> โอ้โห
ผมก็เริ่มกลัวพี่แล้วเนี่ยไม่ต้องกด
เอ
<laughs>
วอนะพี่
อน่ากลัวอะ
แป้งบอกเขาเข้าวอแป้งบอกเขา
ไม่ ก่อน ก่อนที่แป้งจะโดนอ่ะพี่โดนมาก่อนไง
ตอนนี้เลยพี่
ตรงนี้เหรอคราช ไหนบอกวิธีดำน้ำก่อนสิไม่งั้นมีจมน้ำนะ
กดใช้ออกซิเจนเลย เอาเลย
โอเคเราพร้อมแล้ว
มา
Conceptualize the thought in your head before you go to bed, it will rationalize the things you put out to this world in due time will materialize. Make sure not to buy into schemes that attempt to denationalize or characterize your soul or your body. I'm tired of lies. I'm looking for someone to hold me instead of just cannibalize. This home that we built for the capital gains that industrialize. Our feelings that cook in a pot with the heat will then caramelize.
อีกไกลไหมอีกไกลไหม
It's the truth from my eyes.
So give me something I can own. 'Cause lately I felt so alone.
เฮ้ยแล้วพี่แจ็คกี้อ่ะ นึกว่าไม่มา
ขึ้นมาแล้ว
ตกใจมันนึกว่ามีคนตาย
ไม่เมื่อกี้เห็นวาร์ปกันอ่ะก็เลยไอ้นี่
เอ้ ย ถ้า เราจะโดนจับได้ไงอ่ะเขาจะดำน้ำมาถึงนี่เลยเหรอ
ไม่เขาคือถ้าเรา process เสร็จอะเราเข้าเมืองเขาตรวจตัวเราเรามีโคเคนเขาก็จะจับเรา เดี๋ยวรอให้ถังออกซิเจนหมดก่อนนะพี่ พร้อมยังอะ
พร้อมแล้วใช้เลยปะ
ใส่ถังดำน้ำแล้วโดดลงไปเลย
So get out of my way. Holding on to the sunrise. And I'm never afraid. I always see through your disguise.
เฮ้ยตำรวจตำรวจหรือเปล่าน่ะสวัสดีครับโชคดีครับ ไหนวะจียอนอ่ะจียอนไปแล้ว เฮ้ยจียอนไปแล้วนี่นั่นไงจียอนอยู่ฝั่งนู้น
แป้ง แป้งทำอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังไอ้นี่ครับพาพี่เขาเที่ยวเมืองน่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แจ็คกี้
ครับ
ได้ข่าวว่า OC หล่อเนี่ย
เฮ้ยพี่
พี่แจ็คกี้ OC หล่อนี่
เออแจ็คกี้
ไม่
OC หล่อนะที่ไปดูมาซิกแพคเต็มเลยนะแจ็คกี้
ไม่
ไหนอะเต็งไม่เบิกรถพาเขาไปไหนหรอ
มันไอ้นี่แล้วตำรวจไม่มีแล้ว มาช้านะผมมาตั้งแต่นู่นอ่ะ
อ้าวเหรอ โอ
ไอ้นั่น้แก๊งอะไรวะเดี๋ยวแป๊บ
พวกเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเขาสะบัดไม่หลุดเว้ยเขาบอกเฮ้ยนั่นแก๊งอะไรวะแล้วทำวิ่งหนีจียอนด้วยแต่จียอนวิ่งตาม
<laughs>